ชนทางด้านเอเชียเป็นอยู่ในขณะนี้เสรีชนอุบลราชธานี แต่ นี่แต่สิ่งที่คนเสื้อแดงจะลืมไม่ได้ฝากรัฐบาลไว้สองเรื่องเปรียบเทียบกับพันธมิตรมีเงินประกันยังไม่เคยติดคุกเลยแม้แต่สักนิดเดียวคนเสื้อแดงหล่น
ครับ
หายไปนะครับก็นำ
เอาเข้าสู่เวทีใหญ่ได้เลยนะครับพี่น้องครับ
ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้อำนวยความสะดวกนะฮะไม่ว่าจะเป็น
เรียนเชิญให้กับอาจารย์ธิดานะครับ
ณที่นี้ เมื่อกี้ที่สี่แยกคอกวัว มีคนเสียชีวิตเก้าคน ก่อนหน้านั้นนี่เป็นการสืบทอดเจตนารมณ์และเรามาบอกเขาว่า พวกเราที่มีชีวิตอยู่ จะไม่ยอมให้เขาเสียสละชีวิตฟรีๆเจ็ดสิบกว่าคนแปดสิบคนเป็นอันขาด เพราะฉะนั้นเรามาที่นี่พร้อมกัน ในวาระครบสามปี
มาแล้วกัน ที่สิบเอ็ดคนที่สิบเอ็ดศพ วีรชนของเรา จากไป และวีรชนคู่เก้า
ส่วนกลางของเราที่ดูแลภาคตะวันตกเรียนเชิญท่านสจสุทัศน์ครับ
ก็จะขอนำท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย เข้าสู่พิธีการทางด้านศาสนาพิธี ตามลำดับต่อไป สรณังคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธังสรณัง
วิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ คนพระคุณเจ้าครับ เครื่องเททานด้วยนะครับผม ครับ
เอ ตาโยโก ภวัสสะ เป ติโย
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ขอกล่าวนำก่อนที่จะพบกับแกนนำภาคตะวันออกด้วยกลอน สั้นๆครับ
ใหญ่ให้กับมวลชนคนเสื้อแดง นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับในช่วงต่อจากนี้ไปผมก็จะมอบ ไมค์นี้ให้กับ คุณพงษ์พิเชษฐ์สุขธิดาทองที่จะมาร่วม จากจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เมื่อท่านใจโยโหหิ้วนะครับท่านกำลังมันแล้วก็เพลิดเพลิน
ทุกท่านช่วยดลบันดาลสิงสู่เอาพวกฆาตกรมาเข้าคุกให้ได้พี่น้อง ขอบคุณค่ะ
เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนแต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า ยิ่งตายเท่าไหร่ยิ่งเกิดมาก
รัฐบาลนี้ไปสู่ประชาธิปไตยไปสู่ความถูกต้องพี่น้องที่รักที่มานั่งตรงนี้กันตรงนี้